สรุปแล้วเราก็ได้สองสิ่งนี้ นะ ไอเดียของ ในอินเทอร์เน็ตที่ได้ผลจริงๆจ้ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราจะไปท้าพิสูจน์การล้างจานถูสกอตไบรท์ของเราด้วยการใช้นี้จ้ะ ปิดให้แน่น ส่วนนี้ก็จะใช้ได้ผลจ้ะ เพราะว่าเราเทมาแล้วเนาะ อันนี้ก็คือน้ำตาลที่เราเท สวัสดีจ้าวันนี้เราจะมาทดลองการใช้ขวดพลาสติกของเราเอาไว้เปิดปิด ถุงถนอมอาหารเนาะ แบบนี้จ้ะ เป็นพวกเวลาเรา ตัดออกมาแล้วมันต้องเอาอะไรมามัดเนาะ วันนี้เราจะมาทดลองด้วยการใช้เป็น พลาสติก ขวดพลาสติกแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันจะว่าเราก็ ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูเนาะก็บอกว่าเป็นฝา เปิดปิด ถนอมอาหารเนาะเพื่อนๆก็บอกว่าใช้ดีใช้ง่ายเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันจ้ะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้เป็นขวด โค้กจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้กัน โอเค ก่อนอื่นเราก็จะมาตัดฝาขวด พลาสติกก่อน ก็ตัดได้ประมาณนี้เนาะทำให้มันดูเรียบๆหน่อยจ้ะ น่าจะใช้ได้เนาะเพื่อนๆประมาณนี้จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการเช็ดเนาะให้สะอาดโอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วฝาที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล ที่เราจะ เพิ่งจะซื้อมาเนาะ เราแกะมาจะใช้ก็เราเวลาเอามาใช้เราก็ตัดครึ่งหนึ่งเนาะ นี่จะประมาณนี้ เวลาแต่ก่อนนี้ใช้ก็จะมัดเอาเนาะ วันนี้เราก็จะมาลองใส่สูตรนี้จ้ะ นี่จ้ะคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงได้ผลไหม ตัดปากถุงใหญ่เกินไปจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เป็น ยางจ้ะนะ มัด แล้วก็อันนี้จ้ะฝา นี่ เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องตัดตรงนี้ออกหน่อยเนาะ โอเคจ้ะนี่แค่นี้ก็เรียบร้อยจ้ะนะเดี๋ยวเราจะมาท้าพิสูจน์ด้วยการเทว่ามันจะได้ผลจริงไหม เท แค่เปิดฝาขวด นี่จ้ะ ว้าว ใช้ได้ผลจริงๆจ้ะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือมันเราก็มัดให้มันแน่นไปเลยจ้ะเนาะถือว่าดีมากปกติเราก็แบบไม่เคยทำแบบนี้ เนาะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ นี่จ้ะ อันนี้คือน้ำตาลที่เรา ใช้พวกนี้ทำเป็นพวกขนมเนาะ สุดยอดเลยจ้ะ แล้วอีกอันหนึ่งเราจะมาลองทำดูอีกอันหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนะเกี่ยวกับ อันนี้จ้ะอันนี้เป็นฝอยขัดหม้อเนาะหรือว่าภาชนะพวกกระทะพวกอะไรจ้ะเวลาเราใส่เวลาเราจับแล้วมันจะ นั่นเนาะ มันจะบาดมือหรือว่ามันน้อยเกินไปเดี๋ยวเราจะมาลองทำ นี่เหมือนกันจ้ะนะ ให้มันดูจับง่ายจ้ะแล้วก็สะดวกต่อการ จิบจับเนาะสะดวกต่อการใช้ด้วยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเราจะมาตัด ฝาขวดของเราเหมือนเดิม โอเคเสร็จแล้วหาอะไรมามัดจะหาเชือกหาอะไรมามัด จะมัด เห็นก็ทำแล้วมันใช้ได้ผลจริงๆเนาะ เราก็มาทดลองเหมือนกันจ้ะสองสิ่งนี้ที่เราจะมาลองทดลองวันนี้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ดึงเชือกเรามาจ้ะ นี่ เราก็มัดปาก มัดเชือกของเราให้แน่นจ้ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เพราะเชือกของเรามัน ดึงให้แน่นนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปท้าพิสูจน์ว่าการใช้เป็นยังไง ใช่ไหม เดี๋ยวไป สรุปแล้วเราก็ได้สองสิ่งนี้ นะ ไอเดียของ ในอินเทอร์เน็ตที่ได้ผลจริงๆจ้ะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะไปท้าพิสูจน์การล้างจานถูสกอตไบรท์ของเราด้วยการใช้นี้จ้ะ ปิดให้แน่นส่วนนี้ก็จะใช้ได้ผลจ้ะเพราะเราเทมาแล้วเนาะ อันนี้ก็คือน้ำตาลที่เราเทมาเมื่อกี้จ้ะ ใช้ดีจริงๆนะเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเราก็จะมัดปากถุงแบบเต็มไปหมดนี่คือใช้ได้เลยใช้กับได้กับ ถุงพลาสติกของ เราคิดว่าใช้ได้ทุกอย่างเนาะพูดถึงนะอย่างพวกถุงซีเรียลพวกอะไรที่เราเปิดมาใช้แล้วมันปิดฝาไม่ได้หรือเราไม่มี อะไรใส่เนาะเราสามารถที่ทำแบบนี้ได้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราท้าพิสูจน์นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวเราจะมาท้าพิสูจน์เนาะแต่ก่อนเราก็จะมีแบบนี้จะเวลาใส่แล้วมันก็ ใช้คิดว่าใช้ลำบากนะบางที นี่จ้ะอันนี้จะใช้แบบมันอะไรนะเขาเรียกอะไร มันบาดมือเนาะส่วนนี้ที่เรา ลองจ้ะที่ทำเนาะ เราไม่ต้องไป กดตรงนู้นจ้ะเพื่อนๆนะเราแค่ จับตรงพลาสติกนะ พิสูจน์เลยจ้ะ ดีจริงๆจ้ะนะ